แล้วนี่นะฮะก็คือตำแหน่งที่เราจะมาเก็บเฮลิเคโลหิตนะครับ จะมีถ้ำอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็จะมีพวกหมาเน่าอะไรเต็มไปหมดนะฮะ แล้วก็มีขี้เดินได้นะครับ <laughs> เพื่อนๆก็สามารถมาเก็บบริเวณนี้ได้นะฮะ เฮลิเคโลหิตนี่ยังรอนะครับ ขอบอกเลย จะอยู่ในโหมดของดาบเลือดแตกนะฮะ ดาบหมวดนี้ค่อนข้างหายากนะครับ นี่ โชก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  เป็นไงเราเฮริเคโรหิตช่วย อยากได้ก็มาเอา <laughs> ดูดีก็แล้ว จะเข้าไปเอาของนะฮะไม่ใช่ของแล้วสิงานเข้า มา ตัวอะไรไม่ทราบ ตัวอะไรน้อง โอ้ตรงนี้ได้เฮลิเคตนะครับ โอ้โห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  เอาละได้เวลาของปอบหยิบนะ จักอึกะอึงปึงบาโบโอ้ จุบุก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  อ้าวตายแล้วตายแล้วน้องโดนสกำมุมขนาดนี้น้องโอ้โหโอ้โหมันเงี้ย ตบมันตบมันตบมึงตบมึง ดูดแล้วก็ดูดเลือดมันต่อโอ้โห โอ้โหโอ้ อือหือ อือหือเฮ้ยเลือด โอ้โหเลือดเลือดระวังระวัง เฮลิเคตน้อง อุ้ยเลือดแม่งอยู่ตรงนั้นน่ะดูดิ ขุนนางโรหิตนะครับ ไม่ย้อยทำลายน้องหรอ ตายด้วย อ้าวตายเลยยังไม่ทันดูดเลย ฮ่า เลือดช่วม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 เลย โอ้ตังค์โคตรเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราไปเปิดเอาของก่อน จริงๆเข้ามาถ้าตัวเดี่ยวๆนี่น่ากลัวนะเนี่ยให้เพื่อนๆเตรียมซัมมอนที่แบบว่าระยะประชิดนะฮะ ฆ่ามัน เราก็จะได้นะครับ เฮลิเคโลหิตนะครับโอ้โห มาใส่ดูสิ เฮลิเคโลหิตอยู่ในหมวดของ นี่ หมวดอะไรไม่รู้นะครับ เพลงดาบราชวงศ์ พิศวงนะครับตัวนี้เลือดออกตั้ง56ต้องการแข็งแกร่ง16นะฮะชำนาญ19แล้วก็พิศวง17นะครับ ดาบแทงรูปร่างพิสดารใบดาบคดเป็นเกลียวนะอาวุธชนชั้นสูงผู้รับใช้ราชาโลหิต คมดาบมีไว้เพื่อฉีกคว้านปากแผลให้เลือดหลั่งลินหยดย้อยไหลเรื่อยลงมาอย่างงดงามทักษะต่อสู้ก็คือปลายดาบราชวงศ์นะรบการโจมตีอย่างงดงามรักษาระยะห่างศัตรูโจมตีหนักเพื่อพุ่งโจมตีข้างหน้าในช่วยใจหากโจมตีหนักจะกลายเป็นการฟันวาดนะฮะเดี๋ยวผมจะมาใส่ดูนะครับผมใส่ได้อยู่นะ นี่ฮะ เชง <laughs> เห็นหน้ามึงแล้วกูเครียด <laughs> เฮริเคโรหิตนะฮะดูสิ สวาว สวาวนี่นะฮะ ก็ถ้ากดใช้มันเป็นอย่างนี้มันวาวมาข้างหลังนะฮะ แล้วถ้าแทงไปข้างหน้านะครับ นี่คือกดแทงหนักนะถ้าวิ่งแล้วก็แทงหนักอย่างนี้นะครับ วิ่งเข้าไปแล้วก็ แทงนะฮะเป็นอาวุธประเภทแทงนะครับ แต่ถ้าวิ่งไปแทงปุ๊บแล้วก็ใช้เท้าม้วนกลับนะฮะแล้วก็แทงนะแล้วก็ใช้เท้าม้วนกลับแล้วก็แทงคึกเข้าไปอีกทีนะครับ แทงฮะม้วนกลับม้วนกลับม้วนกลับโอ้โหคนมันช่างหล่อนะฮะแล้วก็แทงนะฮะแทงแทงแทง อ๋อเราจะเสียนะครับ FP 2 ครั้งนะฮะโอเคเรามาดูนะฮะผมจะกดเถ้าสงครามนะครับไอ้ไม่ใช่ผมจะกดอันติของเขานะ1นะฮะแล้วก็กดแทงกดแทงนะฮะ ก็คือเราจะต้องกด L2 นะครับเพื่อถอยมาแล้วก็กด R2 นะฮะ R2 ได้2ครั้งนะครับ จะต้องเสีย FP นะฮะ3ครั้งครั้งที่1นะฮะและครั้งที่2ครั้งที่3นะครับนี่ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไป เก็บดาวประกายพฤกษ์กันต่อนะครับ ขอบอกเลยว่าอาวุธนี้มันเจ๋งมากเลยนะ โอ้มันเล่นสนุกเลย อ้าวไอหมา แทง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 อ่ะโอ้โหเลือดแตกเลย โอ้จับจับจำแจมจำ แจมจำแจมจำกูจะตายแล้วเนี่ยจะตายแล้ว ตาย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 หมาตึมเลยตายตายตาย